กรรมาธิการครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ผมพันตำรวจเอก กอบ อัจนากิตติ สมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาตกราบเรียน ต่อท่านประธานและเพื่อนสมาชิก เพื่อทราบถึง บทบาทและอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมาธิการซึ่ง ได้ ร่วมกันพิจารณาแก้ไขข้อบังคับในครั้งนี้นะครับ ความจริงผมอยากให้เพื่อนสมาชิกที่มีความห่วงใย นะครับในเรื่องการ ร่างข้อบังคับครั้งนี้ได้ผ่อนคลายนะครับ ท่านอย่าคิดว่าเป็นการตัดแปะนะครับหรือว่า เป็นการ สร้าง อะไรต่างๆซึ่งทำให้ท่านมีความกังวลนะ ว่าเราจะละเมิดที่มาของสวบ้างอะไรบ้างนะครับนั้นเพื่อความเข้าใจถูกต้องตรงกันนะครับผมอยากจะให้ท่านได้รับทราบ เจตนารมณ์ของ กฎหมายรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 นะครับว่าได้มีเจตนารมณ์สำคัญในเรื่องอะไรบ้างในการที่เรามาทำงานเป็นวุฒิสมาชิกในครั้งนี้นะครับ ขอเรียนท่านว่า ผมอยากให้สภาแห่งนี้เป็นสภาของผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ไม่ใช่สภาแห่งการสร้างวาทกรรม นะครับ มันฝากว่าสิ่งที่เราทำกันขณะนี้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญทุกประการ ผมเน้นว่าทุกประการนะครับ แต่เพื่อให้มีความเข้าใจตรงกัน ผมจะขออนุญาตอ่าน สาระสำคัญเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เจตนารมณ์อันนี้ท่านมีอยู่ในมือทุกท่านแล้วนะครับอยากให้ท่านทบทวนดูอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราจะได้ทำงานร่วมกันไปอย่างสอดคล้องด้วยดีนะไม่มีปัญหาข้อขัดแย้งไม่มีความคิดที่จะ เขาเรียกอะไรครับ มุทะลุดุดันนะใช้ถ้อยคำที่ดูแล้วเป็นการด้อยค่าสภาแห่งนี้นะครับผมขออนุญาตเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้บอกว่า ใช้เป็นหลักในการปกครองและเป็นแนวทางในการจัดทำกฎหมาย ประกอบรัฐธรรมนูญและกฎหมายอื่น ประการที่สอง กำหนดกลไกเพื่อจัดระบบ ระเบียบและการสร้างความเข้มแข็งแก่การปกครองประเทศขึ้นใหม่ ด้วยการจัดโครงสร้างของหน้าที่และอำนาจขององค์กรต่างๆตามรัฐธรรมนูญ และสัมพันธภาพระหว่าง ฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหาร 3. การให้สถาบันศาล และองค์กรอิสระอื่น ซึ่งมีหน้าที่ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สุจริต เที่ยงธรรม และมีส่วนในการป้องกันหรือแก้ไขวิกฤตของประเทศ ตามความจำเป็น และความเหมาะสม 4. การรับรอง ปกป้องและคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทยให้ชัดเจน และครอบคลุมอย่าง กว้างขวางยิ่งขึ้น โดยถือว่าการมีสิทธิเสรีภาพเป็นหลัก การจำกัดสิทธิเสรีภาพเป็นข้อยกเว้น แต่การใช้สิทธิเสรีภาพดังกล่าว ต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ เพื่อคุ้มครองส่วนรวม 5. การกำหนดให้รัฐมีหน้าที่ต่อประชาชน เช่นเดียวกับการให้ประชาชนมีหน้าที่ต่อรัฐ 6. การวางกลไก ป้องกันตรวจสอบ และขจัดการทุจริตและประพฤติมิชอบ ที่เข้มงวดเด็ดขาด เพื่อไม่ให้ผู้บริหารที่ปราศจากคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลเข้ามามีอำนาจในการปกครองบ้านเมืองหรือใช้อำนาจตามอำเภอใจ 7. การกำหนดมาตรการป้องกันและบริหารจัดการวิกฤตการณ์ของประเทศ ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น 8. การกำหนดกลไกต่างๆตามแนวทางที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช 2557 ระบุไว้ เพื่อใช้เป็นกรอบในการพัฒนาประเทศ ตามแนวนโยบายแห่งรัฐและยุทธศาสตร์ชาติ ซึ่งผู้เข้ามาบริหารประเทศแต่ละคณะ จะได้กำหนดนโยบายและ วิธีดำเนินการที่เหมาะสมต่อไป การที่ 9 สร้างกลไกในการปฏิรูปประเทศ ในด้านต่างๆที่สำคัญและจำเป็น อย่างร่วมมือร่วมใจ รวมตลอดทั้งการลดเงื่อนไข ความขัดแย้ง เพื่อให้ประเทศมีความสงบสุข บนพื้นฐานของความรู้รัก สามัคคีปรองดอง นะครับ นี่เป็นเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่ นำมาเรียนให้ท่านสมาชิกได้รับทราบนะครับ ทีนี้ หลายท่านเป็นห่วงว่าที่มาของสว มายังไงนะครับ อันนี้คร่าวๆสวนี่มาจากรัฐธรรมนูญมาตรา 107 กับ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา 11 นั่นก็คือการเลือกกันเอง จากกลุ่มอาชีพ 20 กลุ่มอาชีพแต่ท่านอย่าเข้าใจผิดนะครับว่า20 กลุ่มอาชีพ ที่ท่านเลือกมาเนี่ย จะต้องมาเป็นคณะกรรมาธิการ อาชีพละ1 คน ไม่ใช่นะครับ การกำหนดกรรมาธิการตรงนี้กำหนดตามกรอบของรัฐธรรมนูญนะไม่ได้กำหนดตามอำเภอใจนะครับ อันขอทำความเข้าใจตรงนี้ด้วย ทีนี้ต่อมาครับ เมื่อกี้มีเพื่อนสมาชิกถามว่าทำไมต้องตัดตำรวจออกมาจากคณะกรรมาธิการ การยุติธรรม ผมอยากชี้แจงให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบว่าตำรวจนี่ไม่ใช่รัฐอิสระนะครับ ตำรวจเป็นหนึ่งในกระบวนการยุติธรรมครับ และก็ไม่ได้มีอำนาจมากมายแต่ที่ท่านทำให้ตำรวจมีอำนาจมาเพราะท่านไปส่งเสริมในทางที่ไม่ชอบ แต่ไม่ใช่ครอบงำนะครับ ท่านใช้ตำรวจจนเพลินนะครับนึกว่าตำรวจนี่ทำอะไรได้ทุกอย่างในประเทศนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะงั้น ต้องเข้าใจว่าถ้าจะมีคณะกรรมาธิการตำรวจเฉยๆคณะเดียวเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกครับ เพราะท่านมัวแต่แก้เรื่องของตำรวจอย่างอื่นท่านไม่ได้แก้เลยนะครับ ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมีตำรวจมีอัยการมีศาลมีราชทัณฑ์ นะครับ ท่านจะแก้ตำรวจอย่างเดียวไม่ได้นะฮะ เพราะอะไรครับเพราะทางกระบวนยุติธรรมของพวกเราตอนนี้ ผมจะนำเรียนให้ท่านได้รับทราบ ผมบังเอิญผมไปเจองานวิจัยอยู่เรื่องหนึ่งนะครับขอเวลาสภาแห่งนี้นิดนึงครับเพื่ออธิบายให้เข้าใจกันและทีหลังจะได้เข้าใจว่าตำรวจไม่ใช่รัฐอิสระนะครับ ขอให้เข้าใจสมัยนะฮะ งานวิจัย ชิ้นหนึ่งบอกว่าตัวชี้วัดหลักนิติธรรมในประเทศไทย อันนี้น่าเป็นห่วงครับ ผมเอามาคร่าวๆรายละเอียดท่านไปหาอ่านเอาเองนะฮะ เนื่องจาก ความยุติธรรมของไทยนี่บกพร่อง ตลอดเส้นทางเลยครับ ตลอดเส้นทางครับ ทีนี้ท่านทำไงครับท่านจะแก้ที่ตำรวจเหรอครับ ตรงอื่นท่านไม่แก้เหรอครับ ความยุติธรรมไทยบกพร่องตลอดเส้นทาง หนึ่ง การสอบสวนแทรกแซงง่าย ใครมีหน้าที่สอบสวนครับ ตำรวจใช่ไหมครับ สอบสวนทำยังไงครับ สอบสวนคือการรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อให้รู้ตัวกระทำผิดและเอาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ แต่ก่อนที่ท่านจะสอบสวนนี่ท่านมีการแสวงหาข้อเท็จจริงและหลักฐาน ถูกไหมครับ การแสวงหาข้อเท็จจริงและหลักฐานคือนั่นคือการสืบสวน เห็นไหมครับเพียงแค่สืบสวนสอบสวนนี่ท่านตำรวจให้ตำรวจเป็นรัฐอิสระไปแล้ว การสอบสวนแทรกแซงง่าย แต่การตรวจสอบยากมาก คดีบอสเป็นไงครับ กี่ปีมาครับ แล้วท่านเห็นแล้วไหมครับตอนนี้ว่า มีกระบวนการไหนได้เอาผู้ที่กระทำผิดมาลงโทษครับ ตำรวจด้วยกันเองไหมครับที่เอาตำรวจมาลงโทษ ต่อไปครับ การสั่งคดี ไม่ อาจไม่ได้สั่งบน ความหนักแน่นของพยานหลักฐาน เป็นไงครับ หลักฐานอ่อนบ้างแก่บ้าง กลางๆบ้าง ชงเองบ้างกินเองบ้าง นะครับ อัยการไทย ไม่ได้ติดตามงานสอบสวนมาแต่ต้น อันนี้ท่านต้องยอมรับ เพราะการสอบสวนอยู่ที่อำนาจของตำรวจฝ่ายเดียว นะครับ อัยการเขาเปรียบเสมือนเป็นไปรษณีย์เท่านั้นเอง นะครับ ต่อไปครับ กระบวนการที่3ครับ การนั่งพิจารณาคดี เมยต่อความไม่เป็นธรรม ศาล ถือว่า ต้องวางตัวเป็นกลางมีอิสระในการพิจารณาคดี ก็เลยกลายเป็นความละเลย เพิกเฉย ต่อความไม่เป็นธรรมเพราะอะไรครับเพราะบ้านเมืองเราใช้ระบบ กล่าวหาครับ ท่านรู้ไหมครับระบบกล่าวหาคืออะไรครับ ระบบกล่าวหาพูดให้เข้าใจง่ายๆ พ่อแม่มีลูกลูกสองคนทะเลาะกัน คนไหนมาฟ้องพ่อแม่ก่อนคนนั้นชนะ ต่อไปครับ คดียามาก มากจนล้น บีบให้ความยุติธรรม เป็นปัญหา ในทางคดีทำอะไรครับ ต้นทานแห่งกระบวนการยุติธรรมทำอย่างไรครับเป่าคดีครับ การปฏิรูปไม่คืบหน้า ติดอยู่ในความขัดแย้งระหว่าง หน่วยงานยุติธรรม ปฏิรูป ยุติธรรมหวังให้เป็นอิสระ แต่กลับ กลายเป็นเอกเทศ จากความ ไม่รับผิดชอบต่อ ที่พวกเราชอบพูดกันคือประชาชน นอนสะดุ้งทุกวันเลยครับประชาชนถูกอ้างตลอด ผมจะบอก พวกเราว่าตำรวจเนี่ยนะครับ ตามที่ท่านสมาชิกว่าเมื่อสักครู่เนี่ย มีอำนาจหลายประการ ป้องกันปราบปรามการผิดรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชนนะสอบสวนฟ้องร้อง เมื่อก่อนนี่กรมตำรวจ ขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทย อัยการก็ขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทย นะครับ ถามว่าสองหน่วยงานนี้ ก็คือหน่วยที่อยู่ใน ความหมายของกฎหมายวิธีวิธีการอาญาว่าคือเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองและตำรวจ ต่อมาเมื่อปี 2511 เนี่ยได้มีการแยกตำรวจออกเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะแยกอัยการออกเป็นองค์กรอิสระเมื่อปี 34 อัยการนี้แยกออกจากตำรวจก่อนแยกจากมหาดไทยก่อนตำรวจ ถามว่าขณะนี้นี่ตำรวจแยกไปตั้งแต่ปี 41 แล้วเนี่ย มีการเป็นหน้าที่ แตกต่างกับเมื่อก่อนไหมครับ ศาลเหมือนกันครับ ศาลแยกออกมาจากกระทรวงยุติธรรม ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 2540 โดยแยกเป็นอิสระมาจาก ด้านทางธุรการ ศาลมีอิสระในการพิพากษาคดี ท่านจะเห็นว่า องค์การกระบวนการยุติธรรมบ้านเราเนี่ย มีการแยก ตรวจสอบกันเองเท่านั้นเอง ท่านจะใช้กลไกภายนอกมาตรวจสอบแม้จะข้างองค์กรอิสระก็ ไม่สามารถที่จะทำได้อย่างเต็มที่ เพราะอะไรครับ ตำรวจมีกตชกตร เป็นองค์กรบริหารบุคคลภายในอัยการมีกอ กรรมการอัยการ ศาลมีอะไรครับศาลมีกต ศาลปกครองมีอะไรครับกสป มีหมดแล้วครับ มันความคาดหวังที่เราทำข้อบังคับตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้เรามีหน้าที่ และอำนาจเหมาะสมพอสมควร ที่จะเข้าไปทำงานในการที่จะ ศึกษา ปัญหาต่างๆ ไม่ได้ให้ท่านไปเร่งรัดไม่ให้ท่านไปเที่ยวก้าวก่ายงานของข้าราชการประจำนั่นเป็นการผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 185 นั่นเป็นการใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญโดยแย้งหรือขัดรัฐธรรมนูญตามมาตรา 5 ท่านอยากทำอย่างนี้หรือครับ เพราะฉะนั้นการที่คณะกรรมาธิการใช้เวลาตรงนี้ในการ แก้ไขกัดเกลาถ้อยคำเนี่ยเพื่อให้งานมันแมทกันได้ขอโทษนะครับต้องใช้ภาษาอังกฤษ ให้มันเข้ากันได้ พอที่ท่านจะพอทำงานได้ ไม่ได้หวังให้ท่านทำงานใน5 ปีนี้แล้วเสร็จ5 ปีท่านก็กลับไปอยู่บ้านนะครับไม่รู้ว่า5 ปีนี้ทำเสร็จหรือเปล่าในกรรมาธิการที่ท่านเป็น ครับอย่าห่วงครับ ทีนี้ บางท่านกังวลว่าเอ้ยคนที่เป็นประธานกรรมาธิการนี่ท่านคิดเลยไปถึงการเป็นประธานกรรมาธิการซึ่งมันไม่ใช่ฮะ ท่านอย่าติเรือทั้งโกลนท่านอย่าหวังน้ำบ่อหน้า ท่านทำตรงนี้ให้ดีนะครับ ประธานกรรมาธิการเนี่ยเป็นไปตามขั้นตอนกฎหมายที่เขาตอบแทนคนที่ทำความดีไม่ได้บอกว่าถ้าทำแล้วท่านต้องได้เครื่องราชแต่ถ้าท่านมีความผิดตามหมายท่านก็ไม่ได้มีสิทธิ์ อันนี้เป็นสิ่งตอบแทนซึ่งมันเป็นผลพลอยได้เท่านั้นเอง นะครับ อยากฝากท่านตรงนี้ไว้ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นยืนยันว่าแนวทางที่เราทำวันนี้เนี่ยเกี่ยวข้องครับเนี่ยเรายึดถือหลักของกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นหลัก นะครับ ไม่ได้มาทำตามอำเภอใจหรือจะมาบิดผันอำนาจอะไรของท่าน นะฮะ โปรดเข้าใจตามนี้แล้วก็ ขอความกรุณาว่าด้วยช่วยเข้าใจเพื่อนสมาชิกเดียวกันทั้ง200เนี่ยว่าที่ท่านบอกว่าสวเท่ากันคนเท่ากันเนี่ย ให้เป็น รูปธรรม อย่าใช้เป็นเพียงวาทกรรม นะครับ ประการสุดท้าย เดี๋ยวผมจะให้ท่านอื่นได้ชี้แจงบ้าง ผมจะบอกว่า หน้าที่ และอำนาจเนี่ยที่เราใช้คำนี้เนี่ยมาจากกฎหมายรัฐธรรมนูญ ไม่ได้คิดและเขียนขึ้นเอง มันเป็นความหมายอยู่ในตัว เป็นคล้ายๆบทนิยามของกฎหมายนะครับ จะอ่านให้ท่านฟังก็ได้ว่าที่เราแก้แล้วเนี่ยกรรมาธิการกฎหมายและการยุติธรรมเนี่ยโดยตัดตำรวจออกเนี่ย มันจะมีความหมายที่สอดคล้องกันยังไง นะกรรมาธิการกฎหมายและการยุติธรรมมีหน้าที่และอำนาจ พิจารณา ร่างพระราชบัญญัติ กระทำกิจการ พิจารณาสอบหา ข้อเท็จจริงความจริงตรงนี้ผมอยากจะใช้คำว่าตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยซ้ำไป นะครับ หรือศึกษาเรื่องใดๆเห็นไหมครับ ขอให้ท่านศึกษาเรื่องใดๆนะครับไม่ใช่ท่านบางเรื่องไม่ใช่ท่านไปทำถ้าท่านไปทำเป็นการก้าวก่ายแทรกแซงท่านก็ผิด นะ ที่เกี่ยวกับการดำเนินการตามนโยบายด้านกฎหมาย การบริหารงานยุติธรรม กระบวนการยุติธรรม ตำรวจ อัยการ และราชทัณฑ์ทำไมเราไม่พูดถึงศาลครับ ทำไมครับ เพราะศาลมีอำนาจอิสระในการพิจารณาเป็นอำนาจนิติบัญญัติ อำนาจตุลาการ นะครับ การปฏิบัติตรงที่เราไปศึกษาตรงนี้เพื่อต้องการให้เป็นไปตามกฎหมายป้องกันและรักษาความสงบเรียบร้อย ภายในประเทศ การสร้างความเท่าเทียมในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมการพัฒนากลไก และวิธีปฏิบัติงาน ให้มีประสิทธิภาพ ประการสุดท้ายและอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ผมมาจากกลุ่มอื่นๆนะมาผมเกี่ยวข้องทุกกลุ่ม นะครับทุกเรื่อง เหตุผลที่คณะกรรมาธิการตัดคำว่าตำรวจออกไปเนี่ยเนื่องจากคำว่าตำรวจมีความหมายรวมอยู่ในถ้อยคำว่าการยุติธรรม และกระบวนการยุติธรรม ซึ่งมีความหมายอย่างกว้างและครอบคลุมถึงองค์กร และลักษณะงานของกิจการตำรวจ เพื่อให้ความหมายไม่จำกัดแต่กิจการตำรวจ แต่ต้องการ หมายความถึงกิจการงานยุติธรรมในภาพรวม ตามหน้าที่และอำนาจที่กำหนดไว้ ในคณะกรรมาธิการ อย่างไรก็ดี กระบวนการยุติธรรม หมายถึงการบังคับใช้กฎหมาย ตามหลักนิติธรรม มีไหมครับประเทศไทย หรือว่ามีเฉพาะนามธรรม รวมทั้งการสมานฉันท์ ในสังคม และแต่ไม่รวมถึงอำนาจอิสระ ในการพิจารณาอรรถคดี ของศาลและ การดำเนินงานของหน่วยงานอิสระ ตามรัฐธรรมนูญ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอเชิญท่าน